พวกแก ฉันไปเจอโพสต์เรื่องโรคหัวใจมา เขาบอกว่ามันไม่ได้เกิดแค่จากพฤติกรรมอย่างเดียว แต่มันเกิดจากพันธุกรรมได้ด้วย แล้วพ่อกับแม่ฉันก็เป็นโรคหัวใจกันทั้งคู่เลยอ่ะ แสดงว่าฉันก็มีโอกาสที่จะเป็น ฉันเครียดอ่ะทำไงดีอ่ะ
ใจเย็นๆนะแก เดี๋ยวเราไปขอคำปรึกษากับหมอที่โรงพยาบาลกันไหม จะได้หาวิธีป้องกันด้วยไง
ได้ได้แต่ฉันไม่อยากไปคนเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรแก งั้นเดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนเป็นไง
ฉันด้วยฉันด้วย งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันไหม
โอเคได้
โอเค
ไป
คือเธอทั้งหัวใจ ไม่ต้องถามถึงดวงชะตา
สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องอะไรอยากจะปรึกษาหมอเหรอครับ
คือพอดีว่าหนูไปเจอโพสต์เกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจมาค่ะ เขาบอกว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมอย่างเดียว แต่ว่าเกี่ยวกับพันธุกรรมได้ด้วย แล้วพ่อกับแม่หนูก็เป็นโรคหัวใจกันทั้งคู่ หนูเลยอยากมาปรึกษาคุณหมอค่ะว่าต้องทำยังไงได้บ้าง
งั้นเดี๋ยวหมอขออธิบายเกี่ยวกับโรคหัวใจก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีของเรื่องในปัจจัยของโรคหัวใจนะฮะทั้งสองรูปแบบนะฮะความเสี่ยงของโรคหัวใจเนี่ยจะมีทั้งหมดสองประเภทนะคือความปัจจัยที่ควบคุมได้แล้วก็ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็เช่นพันธุกรรมเพศอายุนะครับส่วนปัจจัยที่ควบคุมได้ก็เช่นอาหารการกินไลฟ์สไตล์เอ่อการสูบบุหรี่อะไรประมาณนี้ฮะซึ่งเอ่อจากผู้ป่วยเนี่ยก็ดูเค้าโครงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นผู้ป่วยกลุ่มที่ควบคุมไม่ได้นะก็คือได้รับพันธุกรรมมาจากพ่อแม่ครับผม
อืมหมอคะแล้วโรคหัวใจที่เกิดจากพันธุกรรมกับโรคหัวใจที่เกิดจากพฤติกรรมเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันไหมคะ
เป็นคนละชนิดกันครับโรคหัวใจเนี่ยก็จะส่งผลกับหัวใจเนี่ยแต่ละส่วนที่แตกต่างกันทำให้มีอาการเนี่ยแตกต่างกันครับเช่นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบสาเหตุเกิดจากไขมันสะสมในผนังของหลอดเลือดทำให้เยื่อบุผนังหลอดเลือดชั้นในหนาขึ้นทำให้หลอดเลือดมีการตีบแคบลงเลือดนำออกซิเจนผ่านได้น้อยลงส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่เพียงพอจนเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอาการจะเป็นการเจ็บแน่นหน้าอกร้าวไปตามกรามแขนลำคอเหนื่อยอ่อนเพลียหรือหมดสติได้ โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะสาเหตุเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้าในหัวใจหรือเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในห้องหัวใจทำให้การสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายไม่มีประสิทธิภาพมากพอ อาการคือหัวใจอาจเต้นเร็วหรือช้ากว่าผิดปกติใจสั่นเหนื่อยง่ายแน่นหน้าอกเวียนศีรษะและคล้ายจะเป็นลม โรคหัวใจวายเกิดจากการอุดตันที่หลอดเลือดหัวใจอย่างเฉียบพลันร่างกายมีไขมันมากจนเกินไปจนเกิดเกาะเป็นผนังของหลอดเลือด เมื่อตะกรังไขมันแตกตัวออกหลอดเลือดจะพยายามซ่อมแซมตัวเองจนเกิดลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดทำให้หัวใจ มีสภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน อาการจะเป็นการเหนื่อยง่าย หายใจไม่สุด มักมีอาการมากขึ้นเมื่อต้องออกแรงหนักๆ บวมตามแขน ขา นอนราบไม่ได้ และตื่นมาไอในเวลากลางคืน โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด สาเหตุเกิดจากพันธุกรรม การติดเชื้อในระหว่างตั้งครรภ์ การใช้ยาในระหว่างครรภ์ โดยจะมีอาการเหนื่อยขณะแม่ให้นมและเลี้ยงไม่โต โรคลิ้นหัวใจ สาเหตุเกิดจากความเสื่อมของลิ้นหัวใจจากที่อายุมากขึ้น หรือความดันโลหิตสูง โดยจะมีอาการเหนื่อยง่าย และเกิดภาวะหัวใจวายหรือน้ำท่วมปอด โรคติดเชื้อบริเวณหัวใจ สาเหตุคือการมีลิ้นหัวใจผิดปกติ และมีการติดเชื้อในกระแสเลือด อาการจะเป็นการอ่อนเพลีย เหนื่อยล้า หัวใจเต้นผิดปกติ หายใจหอบเหนื่อย ไอเรื้อรัง ขาหรือช่องท้องบวม รวมทั้งมีผื่นหรือจุดขึ้นตามผิวหนัง
แบบนี้ถ้าเราเป็นโรคหัวใจมันก็จะส่งผลแค่กับหัวใจอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะครับ โรคหัวใจเนี่ยส่งผลกระทบกับร่างกายเนี่ยมากกว่าแค่หัวใจนะฮะ เช่น การไหลเวียนของเลือดไปที่ปอดจะลดลง ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอดและหายใจลำบาก ไต การไหลเวียนเลือดไปยังไตลดลง ส่งผลให้ไตทำงานไม่เต็มที่ และอาจเกิดสภาวะไตล้มเหลวเรื้อรังได้ สมอง เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดอาการสมองเสื่อม เนื่องจากเลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงสมองได้อย่างเพียงพอ ตับ เกิดภาวะตับบวมและการทำงานของตับลดลง เนื่องจากการไหลเวียนของเลือดไม่ดี ส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงยังตับไม่เพียงพอ
แล้วมีวิธีรักษายังไงบ้างเหรอครับ
แนวทางรักษาโรคหัวใจมีอยู่สองแบบค่ะ คือแบบผ่าตัดกับไม่ผ่าตัดค่ะ แบบไม่ผ่าตัด เช่น การรักษาด้วยยา เช่น ยาลดไขมัน ยาควบคุมความดันโลหิต การทำบอลลูนหัวใจ การจี้ด้วยไฟฟ้าผ่านเครื่องเสียงความถี่สูง การใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ แบบผ่าตัด เช่น การผ่าตัดเปิดหัวใจ การตัดต่อหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจ
ถึงคนไข้จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะ แต่ถ้ารู้วิธีการป้องกันเนี่ยก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการมีปัญหาในโรคหัวใจได้ครับ
ใช่ค่ะ วิธีการป้องกันโรคหัวใจก็สามารถทำได้หลายวิธีค่ะ ได้แก่ การหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ควบคุมความดันโลหิต คอเลสเตอรอล และเบาหวาน ลดความเครียด รวมถึงการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยค่ะ
แล้วในส่วนของการออกกำลังกายของผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจล่ะครับหมอสามารถออกได้แบบปกติคนทั่วไปเลยไหมครับ
สามารถออกได้ตามปกติค่ะ เช่น การเดินเร็ว วิ่ง ว่ายน้ำ ขี่จักรยาน แต่ควรออกกำลังกายในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก แต่หากมีอาการเหนื่อยหอบ หน้ามืด เจ็บหัวใจ ควรหยุดทันที และควรพกยาพ่นหรือยาอมใต้ลิ้นติดตัวเอาไว้ แต่การออกกำลังกายควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ เพื่อประเมินสภาพร่างกายของผู้ป่วยว่าควรออกกำลังกายได้มากน้อยเพียงใดค่ะ
แล้วการทานอาหารมีผลต่อโรคหัวใจไหมคะ
มีค่ะ ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันและหนัง เช่น ปลาทู ปลาแซลมอน อาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผักใบเขียว บรอกโคลี กระเทียม ผลไม้ อะโวคาโด เบอร์รี่ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันงา น้ำมันมะกอก และหลีกเลี่ยงการทานอาหารรสจัด เครื่องดื่มประเภทชา กาแฟ น้ำอัดลม แอลกอฮอล์ ของทอด ของหวานค่ะ
ขอขอบคุณคุณหมอกับพี่พยาบาลนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหม จากราศีหรือลัคนาก็คงไม่เท่าหัวใจ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสนใจ เธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว